พอเขาไปแล้วเป็นไงล่ะทีนี้น่า น่า น่า เย้ยเย้ย พอเขาไปเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โวยวาย นี่ นี่ พอเขาอยู่แล้วชอบแกล้งเขา เห็นไหม เป็นไงล่ะ พอพี่ไปโวยวายเลยไหมล่ะ ดาวขอเสียงหน่อยแล้ว เย้